สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Drive X วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถออฟโรดรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 จากค่ายยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Honda กับรุ่น 2026 Honda 4x4 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สายลุยตัวจริง ทั้งในด้านสมรรถนะความแข็งแกร่งความทนทานและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้ถูกพัฒนาเพื่อตลาดเอเชียรวมถึงประเทศไทยโดยเฉพาะ รองรับทั้งการใช้งานในภาคเกษตร การท่องเที่ยวเชิงผจญภัยและการใช้งานในพื้นที่ทุรกันดาร ดีไซน์ภายนอกของ 2026 Honda 4x4 มาในลุคดุดันแข็งแกร่งเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูบึกบึนมากขึ้น กันชนหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพอากาศ กระจังหน้าสไตล์ใหม่พร้อมโลโก้ Honda โดดเด่นชัดเจนซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับยางออฟโรดเต็มรูปแบบ ช่วงล่างถูกยกสูงจากพื้นเพื่อเพิ่มระยะใต้ท้องรถ ช่วยให้สามารถขับผ่านโคลนหินหรือพื้นผิวขรุขระได้อย่างมั่นใจ ในด้านขุมพลัง 2026 Honda 4x4 มาพร้อมเครื่องยนต์ 4 จังหวะขนาดประมาณ 420-520 cc ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยระบบหัวฉีด PGM-FI อันเป็นเอกลักษณ์ของ Honda ให้การตอบสนองที่รวดเร็วประหยัดน้ำมันและสตาร์ทง่ายแม้ในอุณหภูมิต่ำ ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT พร้อมโหมด High Low Range ช่วยให้ผู้ขับเลือกแรงบิดได้ตามสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางราบหรือทางชันระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ สามารถเลือกปรับ 2WD และ 4WD ได้ตามต้องการพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อเพิ่มการยึดเกาะในสถานการณ์ที่ล้อหมุนฟรี ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกระหนกคู่ และด้านหลังแบบแขนยืดอิสระให้การซับแรงกระแทกที่ดีเยี่ยม ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนเส้นทางขรุขระ ดิสเบรกหน้าหลังพร้อมระบบ CBS ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุลเพิ่มความปลอดภัยทุกการหยุดรถโครงสร้างเฟรมเหล็กความแข็งแรงสูงถูกออกแบบให้รองรับแรงบิดสูง และรองรับการบรรทุกสัมภาระหนักได้สบาย ภายในแม้จะเป็นรถสายลุยแต่ 2026 Honda 4x4 ก็ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบาย แฮนด์บาร์ถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หน้าจอแสดงผลดิจิทัล LCD แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางระดับน้ำมัน และสถานะระบบขับเคลื่อนเบาะนั่งกว้างรองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการขับขี่ระยะไกลพื้นที่บรรทุกด้านหน้า และด้านหลังสามารถติดตั้งกล่องสัมภาระเพิ่มเติมได้ เหมาะกับเกษตรกรหรือสายแคมปิ้ง จุดเด่นสำคัญของรุ่นปี 2026 คือการปรับปรุงระบบไฟฟ้าใหม่ทั้งหมด เพิ่มความทนทานต่อความชื้นและฝุ่นละออง มาตรฐานกันน้ำระดับสูงทำให้สามารถขับผ่านลำธารหรือพื้นที่น้ำท่วมขังได้อย่างมั่นใจ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า EPS ในบางรุ่นย่อยช่วยลดแรงสะท้อนจากพื้นผิว ทำให้ควบคุมรถง่ายขึ้นโดยเฉพาะเวลาวิ่งบนทางหินหรือร่องลึก สำหรับตลาดประเทศไทยรถ 4x4 ประเภท ATV กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคอีสานที่มีพื้นที่ภูเขาและไร่สวนขนาดใหญ่ 2026 Honda 4x4 จึงถูกวางตำแหน่งให้เป็นทั้งรถใช้งานและรถเพื่อการพักผ่อน ราคาคาดการณ์ในประเทศไทยอาจเริ่มต้นประมาณ 220,000 ถึง 320,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ในด้านความปลอดภัย Honda ยังคงเน้นมาตรฐานระดับสูงมีระบบ Engine Brake ช่วยชะลอความเร็วขณะลงเขาโครงสร้างตัวรถออกแบบให้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ เพิ่มเสถียรภาพขณะเข้าโค้งระบบตัดการทำงานเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อเกิดความผิดปกติ ช่วยลดความเสี่ยงต่อความเสียหาย ถ้าพูดถึงความคุ้มค่า 2026 Honda 4x4 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เพราะได้ทั้งความทนทานตามแบบฉบับของ Honda อะไหล่หาง่ายศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ค่าบำรุงรักษาไม่สูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด อีกทั้งยังมีชื่อเสียงด้านความทนทานใช้งานยาวนานหลายปี สำหรับใครที่กำลังมองหารถออฟโรดที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานในไร่ในสวนการบรรทุกอุปกรณ์หรือการออกทริปผจญภัยในวันหยุด 2026 Honda 4x4 ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์ครบทั้งพลัง ความประหยัดและความทนทาน ถ้าคุณชื่นชอบคอนเทนต์รีวิวรถใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Drive X ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ในปี 2026 และปีต่อๆไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ